บทสวดขอขมากรรม ถอนคำสาปแช่ง เปลี่ยนความติดขัดให้คล่องตัว กรรมที่ทำให้เกิดระหว่างผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ บางคนกรรมก็อาจจะมาในรูปแบบของการเจ็บป่วย ทุกข์ใจ ฐานะยากจน คนรอบข้างสร้างแต่ความทุกข์ให้ทำอะไรติดขัดไปหมด หากไม่ขอขมากรรม ก็จะยึดติดและเชื่อมโยงกันไป ไม่จบไม่สิ้น ในฐานะมนุษย์โลกคนหนึ่ง ที่ไม่มีทางรู้หรอกว่าเรานั้นมีกรรมใดติดตัวมา กรรมใดที่ทำให้เราทุกข์ แต่การขอขมานั้นจะเป็นตัวช่วยเพื่อไม่ให้เราผูกติดกับเจ้ากรรมนายเวร หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไปทุกชาติภพ พระท่านสอนว่าต่อให้เราจำไม่ได้ก็ตาม การขอขมากรรมเป็นการกระทำที่สมควรทำ บทสวดขอขมากรรม อุกาสะอัจจโยโนพันเต อัจจขมายถาพาเลยถามูลเห ยถาอะกุโสเลเยมะยังกะลัมหาเอวันพันเต อัจจโยโนปฏิคันหะทะ อายติง สังวเลยามะ ข้าแต่ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรม ที่ได้กระทำความผิดอกุศลเข้าสิงจิต ให้กระทำผิดพูดผิดคิดผิดด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์พระโพธิสัตว์ลบหลู่บิดามารดาครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ลบหลู่เทพทรงองค์เทพและองค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่พระธรณี แม่พระคงคาพระแม่โพสพ พระเพลิงพระพาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุในแสนโกฏจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละลายบาปไม่เกรงกลัวต่อบาปซุบซิบนินทาใส่ร้ายป้ายสี ผู้อื่นชอบเพ่งโทษแล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้า เคยติดสินบนไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียน พระองค์ใด ภูตผีปีศาจอสุรกาย ยักษ์มารเหล่าใด เทพพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ท่านใด ได้ไปแก้บนแล้วก็ดีหรือลืม ไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติ เป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติ บัดนี้ข้าพเจ้า ขอสำนึกผิดในการกระทำทั้งปวง ด้วยกายวาจาใจ ขอให้ท่านทุกรูปทุกนาม ทุกจิตทุกวิญญาณทุกภพทุกภูมิ โปรดงดโทษอโหสิกรรม ให้เป็นอภัยทาน ให้ขาดจากกันในชาตินี้ ข้าพเจ้าจะสำรวมระวังไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะกราบขอพรเพียงอย่างเดียว บทขอขมากรรม ถอนคำสาปแช่ง อิมังสัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทลามิ ทุติยัมปิอิมังสัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทลามิ ตติยัมปิอิมังสัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทลามิ คำอธิษฐานใด คำสาปแช่งใดๆ ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถึงแก่ความวิบัติ พลัดพราก หรือถึงแก่ความตาย ข้าพเจ้าขอถอน ณ บัดนี้ ณถอน โมถอน พุทถอน ถาถอน ยะถอน ต้องคำสาปให้ม้วยมอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ นะศูนย์ โมศูนย์ พุทศูนย์ ถาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมูล ศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ แผ่เมตตาให้ตัวเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อหังอัปปยาปัจโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปะริหะลามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรและผู้อื่น สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ นิทุขาอเวลาอัพยาปชา อนีคาสุขีอัตตานังปาลิหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุขปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด แผ่เมตตาแบบทั่วไป และให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปาลิหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งสิ้นเถิด คาถาแผ่เมตตาพรหมวิหารสี่ บทเมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีเวรแก่กันและกันเถิด อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อนีคาโหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด สุขีอัตตานังปาลิหารันตุ จงเป็นผู้มีสุขพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรุณา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น สัพพทุกขา ปะมุจจันตุจงพ้นจากทุกข์เถิด บทมุทิตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น มาลัทธะ สัมปัตติโตวิมุจจันตุ จงอย่าไปปราศจากสมบัติอันตน ได้แล้วเถิด บทอุเบกขา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งสิ้น กัมมัสสกาเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน กัมมทายาถา เป็นผู้รับผลกรรม กัมมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรณา เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะลิสันติ กระทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณัง วา ปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสะ ทายาทาภวิสันติ จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น คาถาแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุ มาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดา บิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชญาจริยานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ คุรุปัชญาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวลินัง โหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวลี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ บทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร เมื่อเสร็จพิธีทำบุญ และพระสงฆ์กล่าวรับแล้วให้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราโดยว่าดังนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ นอกจากนี้ประโยชน์10 ข้อของการแผ่เมตตา ทำให้หลับเป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่รักของผีเปรตอสุรกาย วิญญาณต่างๆ เทวดาทั้งหลายคุ้มครอง แคล้วคลาดจากภยันตราย จิตเป็นสมาธิได้ง่าย สีหน้าผ่องใส เมื่อจะตายใจก็สงบ สู่สุคติภูมิ